ดูค่ะ โอ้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 ย โอ้ย เออเออเออ แน่แน่แน่ ดูค่ะพี่พี่ เอา <laughs> เป็นเด็กสามขวบแล้วค่ะทีนี้ เอาโอ้นี่นี่นะคะเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยดูค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้พามาแอบดูคุณพ่อสีดอแสนสุขเล่นกลนะคะ อันนี้คือช้างเล่นกลนะคะพี่ๆดูเลยนะคะ เขาจะเล่นแบบ โอ้ดูเขามองค่ะดูตาขึงหูกลางขมับตึงนะคะแบบนี้คือห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะคะ เด็ดขาดเลยนะคะในกรณีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะดูค่ะไม่พอใจนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะแต่เขาไม่เห็นน้องนิกนะคะเขาไม่เห็นน้องนิกเพราะว่าน้องนิกแอบอยู่แล้วก็ซูมภาพนะคะพี่ๆ แอบคุยอยู่ตรงนี้แล้วก็ซูมภาพให้พี่ๆเห็นพ่อแสนสุขนะคะ อันนี้คือช้างเล่นกลนะคะพี่ๆตามภาษาควานช้างเขาจะเรียกว่าช้างเล่นกลนะคะ เนี่ยแหละค่ะเขาก็เล่นเนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะดูค่ะ โอ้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 ย โอ้ย เออเออเออ แน่แน่แน่ โอ้ย พี่ๆได้ยินเสียงจะหักไหมคะเมื่อกี้ เออแต่เขายังไม่เห็นน้องนิกนะคะเขายังไม่เห็นน้องนิก เดี๋ยวซูมออกให้ดู ให้ดูว่าซูมไกลขนาดไหน ตอนนี้พ่อควานไม่อยู่นะคะพ่อควาน พาแปรแหววไปเดินเล่นตอนนี้เช้ามากๆประมาณ เจ็ดโมง เจ็ดโมงเศษๆนะคะเจ็ดโมงเช้า ดูค่ะ นี่คือเขาเล่นกลนะคะเขาใช้ขนายเขา เขาแทงกับเอ่อต้นไม้เนี่ยแหละค่ะต้นเสาหลักเนี่ยค่ะ จะตกมันอีกหรือเปล่าน้อยดูค่ะยกแข้งยกขา เนี่ย <laughs> อารมณ์แบบนี้ก็จะหวุดหวิดหงุดหงิดนะคะแล้วก็เล่นนี่ถ้าได้ฉีดน้ำเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่นะคะพี่ๆเล่นเตลิดนะคะเล่นเตลิดเลย อืม ก็มาเอ้า <laughs> เล่นเสร็จขอกินแป๊บหนึ่งนะแม่ <laughs> เนี่ย ดูค่ะ นี่นะคะ อาการของช้าง เล่นกลนะคะโดยคุณพ่อสีดอแสนสุขเราไม่ได้สั่งให้เขาเล่นนะคะเขาทำของเขาเองนะคะเขาเล่นของเขาเอง และถ้าเล่นหนักๆเนี่ยก็จะมีเสียงร้องกรี๊ดออกมาด้วยนะคะพี่ๆ ดูค่ะอู้ดูค่ะ เสียงดังมากเลยนะคะดูค่ะ คือ ก็คือพ่อแสนสุขเนี่ยตอนนี้อาการใกล้จะตกมันด้วยแหละนะคะ ใกล้จะตกมันด้วยแล้วก็อ้วนมากด้วยนะคะ อ้วนในที่นี้คืออ้วนในสัดส่วนของคุณพ่อสีดอแสนสุขนะคะ หุ่นเขาแบบนี้หุ่นขนาดนี้คือเขาอ้วนแล้วนะคะ ดูค่ะพี่ๆดูค่ะ ดูค่ะ ผ่อนคลายไปด้วยในตัวด้วยเล่นไปด้วย นะคะ ที่ต้องใส่โซ่สองขาหน้าพ่อแสนสุขเพราะว่าพ่อแสนสุข เอ่อมีอาการ จะตกมันอยู่ตลอดเวลานะคะพี่ๆแล้วเขาก็เล่นแบบนี้เล่นแรงนะคะเล่นแรง เราจึงต้อง save นะคะ save เลยหลักๆเลยก็คือ save ตัวเขา save ตัวเรา save บุคคลรอบข้างนะคะ save ทุกๆอย่าง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตกมันมาเวลาไหนเขาจะเล่นกลแบบนี้มาเวลาไหนเผื่อบางทีเขาเล่นแบบนี้เราไม่อยู่บ้านโซ่ขาดโซ่หลุดไปเกิดอันตรายแน่นอนนะคะพี่ๆ เราจึงต้อง save นะคะเพราะว่าพ่อเนี่ย คือคือเสี่ยงตกมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะคะ ต้องขอ save ไว้ก่อนนะคะพี่ๆ นี่แหละนะคะประมาณนี้เลยนะคะแต่ว่าพ่อแสนสุขตกมันก็ไม่เคยไปทำร้ายใครนะคะแต่ว่าเราก็ต้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้นะคะพี่ๆ นะคะเล่นกลยามเช้าเลยเมื่อคืนฝนตกอากาศดีด้วยแหละนะคะเช้านี้ก็ลมโชยเลยบรรยากาศเหมาะแก่การเล่นกลมาก <laughs> อากาศดีลมดีๆกินอิ่มๆนะคะตอนนี้กินอิ่มมากเลยนะคะพี่ๆสังเกตดูตรงท้องนะคะ เออเนี่ยดูค่ะดูค่ะ จะหวุดหวิดนะคะ ห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือถ้าอารมณ์แบบนี้ก็คือใกล้ได้แค่พ่อควานเท่านั้นนะคะเท่านั้นเลยนะคะ บุคคลอื่นน้องนิกหรือว่าใครก็ตามแต่ห้ามเข้าใกล้เลยนะคะ พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะเมื่อกี้ จะเล่นแล้วมีเสียงนะคะ น้องนิกก็เพิ่งเคยเห็นพ่อแสนสุขเล่นกลครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเคยเห็นแต่เขาในมุมที่ตกมันนะคะพี่ๆอันนี้เป็นครั้งแรกของคุณพ่อสีดอแสนสุขเลยที่ แสดงให้เราเห็นตอนเวลาเขาเล่นกลนะคะ ตอนนี้เราก็แอบดูอยู่นะคะพี่ๆ โอ้โอ้ ดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ใช้หางตีในช่วงของสะโพกนะคะใช้งวงตีในส่วนของจมูกนะคะ ก็คือเล่นนะคะพี่ๆ <laughs> เขาไม่ได้หิวนะคะเขาไม่ได้หิวนะคะเขากินอิ่มมากเลยนะคะแต่ว่าเขาเล่นนะคะ ดูเอาเถิดค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะขอซูมใกล้ๆอีกนิดนึงเนาะ นี่เลยนะคะ เหมือนเขาจะแอบเห็นน้องนิกหรือเปล่า <laughs> แต่น้องนิกก็มีกระติกบังอยู่นะคะพี่ๆ ไม่ให้เขาเห็นเนาะ อืม แน่ๆได้ยินดังๆไหมคะ เขาใช้หางตีสะโพกเขาค่ะพี่ๆ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งของช้าง ถามว่าช้างเล่นกลทุกเชือกไหม โอ้ <laughs> เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆ <laughs> แต่ก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะคะ ไม่ได้เล่นทุกวันนะคะ พ่อแสนสุขนี่เพิ่งจะเล่นให้เห็นนี่แหละค่ะ ถ้าช้างเด็กเนี่ยจะเล่นเหมือนกันนะคะ เล่นแบบน่ารักด้วย <laughs> วิ่งดุกดิกดุกดิกไปมาเลย ช้างรุ่นใหญ่ก็ ในส่วนของพ่อแสนสุขก็จะเล่นแบบนี้นะคะ แต่เชือกอื่นจะเล่นแรงเล่นหนักเล่นเบากว่านี้ อันนี้น้องนิกก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าพ่อแสนสุขเขาเล่นแบบนี้นะคะ นู่ยกขา <laughs> นี่ยกขาอีก อือหือ อยากมีแฟนคิดถึงแฟนหรือเปล่าเนาะ ก็มารอดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อ หรือว่าเขาจะหยุดเล่นแค่นี้ นะคะ หรือว่าจะยังไง อาจจะเป็นอารมณ์ที่คิดถึงลูกด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆแบบนี้ โอ้โหดูค่ะ ดูค่ะ พี่ๆ ดูค่ะ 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 ได้ยินเสียงร้องไหมคะ ดูค่ะ อุ้ยดูค่ะ ชนเสาสุดพลังดูค่ะ เตะดินด้วยค่ะ อาจจะคิดถึงลูกด้วยก็เป็นมีส่วนนะคะ โอ้โอ้โอ้ เพราะว่า เอ่อ พ่อควานพาไปแววไปเดินเล่นนะคะ ช่วงเช้าออกกำลังกาย แต่ว่าตอนนี้เหมือนพ่อจะตกมันก็เลยไม่ได้พาพ่อไปด้วยนะคะ พ่อแสนสุขเป็นช้างสีดอไม่มีงานะคะ จะมีขนายเล็กๆ เมื่อตะกี้พี่ๆชมกันทันไหมคะ ถ้าชมไม่ทันรีสตาร์ทย้อนหลังได้เลยนะคะ จะมีออกมาน้อยนึงนะคะ เล็กๆ เหมือนงานะคะ แต่ว่าจะเล็กๆเนาะ เขาเรียกว่าขนายนะคะ อ่ะ ดูค่ะพี่ๆ เอา <laughs> เป็นเด็กสามขวบแล้วค่ะทีนี้ เอา โอ้นี่นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย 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 ดูค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ขนายนะคะ เล็กๆ อ่า อ่ะ <laughs> อุ้ยมุมนี้ก็น่ารักนะคะ มุมนี้ก็น่ารักจังเลยคุณพ่อแสนสุข เอา ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้ อืม อืม ได้ยินเสียงไหมคะพี่ๆ หนู เขาจะมีเสียงร้องมาเป็นระยะระยะนะคะ เหมือนจะได้ยินเสียงพ่อควานมาและจะเริ่มนิ่งนะคะพี่ๆ เหมือนน้องนี่ได้ยินเสียงพ่อควานมาหรือเปล่า เนี่ย อืม พ่อแสนสุขได้ยินเสียงพ่อควานมาแล้วค่ะ จะนิ่ง นะคะพี่ๆ จะนิ่ง เนี่ยเขาได้ยินเสียงพ่อเขามาแล้วค่ะ อ๋อ พ่ออยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ พอได้ยินเสียงพ่อมาก็อาการนี้เลยค่ะพี่ๆ ดูค่ะ เป็นปกติเลยทีนี้ แหม โอ้โห นี่ก็คือหนึ่งเลยคือ เอ่อ กลัวพ่อนะคะ ให้ความเกรงใจกับพ่อ ให้ใจกับพ่อนะคะ ตอนนี้ อืม เมื่อกี้เราร้องกรี๊ดเลย ตอนนี้เรานิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูตอนที่พ่อมาถึงนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ พอลูกมาก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ <laughs> เก็บมาดเก็บทรงไว้ก่อนนะคะ ตอนอยู่กับลูกนะคะ โอ้ยหนอ แป๋วแหววไปเดินเล่นมานะคะ อาบน้ำปุ๊บก็ ทำการทาแป้งเลยนะคะ พี่ๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้เด็ก โอ้ ฟาดสุดพลังเลยลูกสาว เดี๋ยวให้เด็กๆได้ enjoy กันกับการกิน เอ่อ อาหารเช้ากันก่อนนะคะ โอ้ยไม่เช้าหรอกสายๆแล้วแหละนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แป๋วแหววแล้วก็คุณพ่อสีดอแสนสุขด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะนะคะ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ